รายงานผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัด การประเมินประสิทธิภาพการบริหารงานปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนโยบายสำนักงานกศนและนโยบายสำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานี คนไทยได้รับโอกาสทางการศึกษาและเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้น ได้เกิดพันธกิจและมอบหมายการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน ให้บรรลุตามนโยบาย ให้สถานศึกษาในสังกัดดำเนินการจัดกิจกรรมอย่างครอบคลุมและเกิดประสิทธิภาพ ทั้งจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย ตลอดจนส่งเสริมสนับสนุน และแสวงหาความร่วมมือเชิงรุกกับภาคีเครือข่าย ให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยในรูปแบบต่างๆ ให้กับประชาชนในพื้นที่ ตลอดจนให้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการพัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงและการแข่งขันด้านการเผยแพร่ข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการบริหารงานข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษา ให้บุคลากรในสังกัดได้พัฒนาตนเอง พัฒนาการปฏิบัติงาน การรายงานข้อมูล พัฒนาคุณภาพงานวิชาการ ซึ่งได้จัดอบรมให้ความรู้กับผู้บริหาร ข้าราชการครู ครูอาสาสมัคร ครูกศนตำบล และผู้ปฏิบัติทุกระดับ ให้สามารถพัฒนาความรู้และทักษะเทคโนโลยีดิจิทัล และถ่ายทอดความรู้เพื่อให้บรรลุความสำเร็จเกิดประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์กับผู้เรียนผู้รับบริการอย่างแท้จริง ในการนี้สำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานีได้กำหนดตัวชี้วัดการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงาน ให้สถานศึกษาในสังกัดเป็นกรอบการปฏิบัติงาน สาม ด้าน คือ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการศึกษาต่อเนื่อง ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย และด้านการบริหารงานทั่วไป เพื่อให้กศนอุดรธานีเร็วแรงทะลุสู่อนาคต จากนโยบายการดำเนินงานข้างต้น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำโสม ได้นำตัวชี้วัดการประเมินประสิทธิภาพ การบริหารงานที่สำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานีกำหนดมาเป็นกรอบทิศทาง ค่าเป้าหมาย และเกณฑ์การปฏิบัติงานดังนี้ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำโสม มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบหก คน คือ ครูกศนตำบล สิบสอง คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน สอง คน ครูผู้สอนผู้พิการ สอง คน มีนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาจำนวน ห้าสิบ คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สองร้อยแปดสิบเก้า คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบ คน ในการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพตามนโยบาย สถานศึกษาได้กำหนดแนวทางสู่ความมีประสิทธิภาพ ด้านผู้เรียน ประชาสัมพันธ์การรับสมัครทั้งออนไลน์ออนไซต์ ตรวจคุณสมบัติและคัดกรองผู้เรียน จัดทำข้อมูลผู้เรียนรายหมู่บ้าน ผู้นำชุมชนรับรองสถานภาพอยู่ในพื้นที่ จัดกลุ่มผู้เรียนรายตำบล โดยยึดตามที่อยู่จริง จัดทำแผนการเรียนรู้รายบุคคล เพื่อให้ทราบสถานะทางการเรียนรู้อาชีพ ความถนัด จัดบริการสื่อ หนังสือ แบบเรียนและสื่ออื่นๆ อย่างครบถ้วน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน พบกลุ่ม ทั้งออนไลน์ ออนไซต์ จัดกิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งด้านวิชาการ ด้านสุขภาพกาย ด้านสุขภาพจิต พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมเสริมหลักสูตรอื่นๆ ลูกเสือ การติวเข้มเติมเต็มความรู้ วัดประเมินผลผู้เรียนระหว่างภาค ปลายภาค ด้านครูและบุคลากร หนึ่ง พัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนให้มีความรู้ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน และให้สามารถนำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความสนใจของผู้เรียน สอง ครูต้องรายงานผลการปฏิบัติงานการจัดการเรียนการสอนผ่าน ที พี ที Box ตามนโยบายครูคืนถิ่นของสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี จากการดำเนินงานข้างต้นส่งผลให้เกิดผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การเข้าสอบปลายภาคเรียนของนักศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หกร้อยสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หกร้อยหกสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ สอง จำนวนนักศึกษาที่สอบผ่านเกณฑ์ในรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบสามจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ สาม จำนวนนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน เก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน เก้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสอง หกเปอร์เซ็นต์ สี่ คะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับประถมศึกษา ยี่สิบแปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่สิบจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ รวมทุกระดับ สามสิบสี่จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ผลการประเมินไม่ผ่านเกณฑ์ประเมิน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษา ห้าสิบสี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สามสิบแปดจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามสิบเจ็ดจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ รวมทุกระดับ สี่สิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผลการประเมินผ่านเป้าหมายขั้นสูงทุกระดับ ด้านการศึกษาต่อเนื่อง การดำเนินงานตามนโยบายการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ที่มุ่งจัดการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ เน้นอาชีพที่สามารถดำเนินการได้ในท้องถิ่น ใช้ทรัพยากรในท้องถิ่น เป็นปัจจัยในการจัดกิจกรรม รวมถึงอาชีพช่างพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และศักยภาพของพื้นที่ ซึ่งกศน.ตำบลทั้ง เจ็ด แห่ง ได้ดำเนินการฝึกอาชีพสำหรับประชาชน ทั้งต่อยอดอาชีพเดิม ให้สามารถสร้างรายได้เพิ่มและพึ่งพาตนเองได้ กิจกรรมที่จัดมีทั้งฝึกอาชีพ ด้านเกษตรกรรม พาณิชยกรรม คหกรรม ช่างพื้นฐาน การพัฒนาทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน จัดการเรียนรู้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง เป้าหมายและหลักสูตรที่จัด มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มสนใจ จำนวนผู้จบหลักสูตร จำนวนผู้เรียน ห้าร้อยยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน ห้าร้อยยี่สิบ คน ชั้นเรียนวิชาชีพ จำนวนผู้เรียน สามร้อยสิบห้า คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยสิบห้า คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวนผู้เรียน สองร้อยห้าสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยห้าสิบเก้า คน สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน จำนวนผู้เรียน สองร้อยห้าสิบสาม คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยห้าสิบสาม คน สี่ การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้เรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ห้า โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ จำนวนผู้เรียน สามสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สามสิบเก้า คน หก โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล หลักสูตรการเข้าใจดิจิทัล จำนวนผู้เรียน สองร้อยสิบเจ็ด คน ผลการดำเนินงาน สองร้อยสิบเจ็ด คน รวมจำนวนผู้เรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน รวมผลการดำเนินงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้ประชาชนได้รับการสร้างและส่งเสริมให้มีนิสัยรักการอ่าน ให้สามารถพัฒนาการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และสอดคล้องกับนโยบายนวัตกรรมเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ของสำนักงานกศน.จังหวัดอุดรธานี ที่นำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ เพิ่มโอกาสและช่องทางการเรียนรู้ให้กับประชาชน ให้สามารถเข้าถึงบริการการอ่าน การเรียนรู้ที่ตอบสนองบริบทการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและสังคม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำโสม จึงได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายนักอ่านทุกตำบล จากผู้ที่มีความสนใจและรักการอ่าน ให้สมัครเข้าเป็นสมาชิกนักอ่าน และจัดอบรมให้ความรู้กับนักอ่าน ให้เข้าใจในการเป็นสมาชิกนักอ่านออนไลน์ การบันทึกข้อมูลประวัติของตนเอง ประวัติการอ่าน ตลอดจนขยายผล และเชิญชวนให้ผู้มีความสนใจการอ่าน ได้สมัครเป็นสมาชิกนักอ่านเพิ่มขึ้น โดยมีครูกศน.ตำบล และห้องสมุดประชาชนอำเภอน้ำโสม เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ละตำบลสามารถสร้างสมาชิกเครือข่ายนักอ่าน ที่รายงานผ่านระบบทะเบียนสมาชิกนักอ่านออนไลน์ดังนี้ หนึ่ง สมาชิกเครือข่ายนักอ่าน สอง สถิติการอ่านของนักอ่านออนไลน์ สาม จำนวนแหล่งเรียนรู้ที่สมัครขึ้นทะเบียนในนวัตกรรมแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ สี่ เว็บเพจ และการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ ด้านการบริหารงบประมาณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำโสม ได้ดำเนินการพัฒนาการจัดกิจกรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และบริหารจัดการงบประมาณให้เป็นไปตามระเบียบการใช้จ่ายงบประมาณ ทั้งด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดหาสื่อวัสดุ อุปกรณ์ พัฒนาระบบฐานข้อมูล การพัฒนาบุคลากร การพัฒนาอาคารสถานที่ นำสื่อเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการปฏิบัติงาน ตามนโยบายการบริหารงบประมาณ กำกับควบคุม และใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ด้านการบริหารงานทั่วไป ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำโสม ได้กำหนดกลไกการกำกับนิเทศติดตาม ประเมินผลการปฏิบัติงาน และการรายงานผลการดำเนินงานต่างๆ โดยสร้างความตระหนัก ความเข้าใจ และกำหนดทิศทางที่ชัดเจนให้กับผู้ปฏิบัติงาน ทุกคนทุกกลุ่มงาน เพื่อให้เกิดความมั่นใจ ความรับผิดชอบร่วมกัน มีขวัญกำลังใจในการสร้างและพัฒนาองค์กรให้บรรลุตามความสำเร็จทุกด้าน ให้สามารถตอบสนองการดำเนินงานตามนโยบายในแต่ละเรื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสถานศึกษามีผลคะแนนรวมการดำเนินการจัดส่งรายงาน หรือข้อมูลต่างๆ ตามที่สำนักงานกศนจังหวัดอุดรธานีกำหนด จากผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดการประเมินประสิทธิภาพการบริหารงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอน้ำโสม ได้พยายามทุ่มเท ความรู้ความสามารถเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินงาน ให้บรรลุความสำเร็จอันจะเกิดประโยชน์ และสร้างให้คนไทยในพื้นที่อำเภอน้ำโสม ได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างแท้จริง